คลิปแบบพ่องตาย สำหรับใครที่ถามถึงชื่อเพลงนะครับ ใช่ครับ ไอเด็กเหี้ย สู้เขานะหีน้อยของแม่ กูโดนล้อชื่อแน่นอน
เอ้ยพ่อหนุ่มคนนั้นน่ะได้ข่าวว่าชื่อหีใช่หรือเปล่า
นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลย อย่าไปสนใจมัน เราต้องใจนิ่งไว้
อะเอ้ยอย่ามาเบิร์นกันนะเว้ย ไอ้หีถ้าไม่จ่ายค่าผ่านทางมาแกจะผ่านทางนี้ไม่ได้นะรู้หรือเปล่านะ
คุย
อันนี้ทำอะไรของแกนะ
ไม่จ่าย แกเสือกเรียกชื่อข้าว่าหีเองช่วยไม่ได้ ชื่อของข้าคืออานอสวอริโก ถ้าอยากได้ตังค่าเข้าก็เรียกชื่อข้าให้ถูกด้วย
แม่งเอ้ยใครจะไปจำชื่อยาวๆแบบนั้นได้วะชื่อหีก็น่ารักดีอยู่แล้วนี่พ่อสาวน้อย
เออ
<laughs> มันดับไฟกูอีกแล้วนะ จ่ายตังค่าเข้ามานะ
ที่นี่ก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ย มองเชี่ยอะไรสัตว์
ยอดเจอกันอีกแล้วนะ
มันจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม ยังไงข้าก็ไม่จ่ายแกหรอก ไปซะ
เฮ้อครั้งนี้แกทำอะไรฉันไม่ได้แล้วยอมจ่ายตังค่าเข้ามาซะเถอะน้องหีน้อย เพราะถ้าแกไม่จ่ายตังค่าเข้าแล้วก็ฉันจะฟันแกด้วยดาบเล่มนี้ยังไงล่ะแต่ว่ากูฟันมึงเลยดีกว่าว่ะพี่โตคามิคากุระเอีย
คุย
ขยันดับไฟจังเลยไอ้หน้าหี
ถ้าเจ้ายอมเรียกชื่อข้าดีๆ ข้าจะไม่ดับไฟเจ้าก็ได้นะ
ไหนแน่อีหีเอ้ย เสียงอะไรอะ
นี่แค่เสียงหัวใจของข้าเองนะ
เดี๋ยวกันสิ ไอ้หียังไงแกก็ต้องจ่ายค่าเข้านะ
บอกว่าไม่ได้ชื่อหียังไงเล่า อินกัล ข้าชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อหี
ดีดแม่ง อินกัล
หีก็คือหี
จะยอมเรียกชื่อข้าดีๆไหม ข้าดีได้ทั้งวันเลยนะ โอกาสสุดท้ายแล้วข้าจะไม่ชุบแล้วนะ
เดี๋ยว อาดอสฟอนิโก
อันนี้ข้ารำคาญเสียงนะ